อ่ะวันเกิดเลยค่ะพี่นกขา
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับปีนี้
ยังพูดกันไม่จบ
ย้อนหลัง ย้อนหลังนานหน่อย
ยังขอบคุณคนไม่หมดเลยค่ะเนี่ย ค่ะ
เป็นไงครับ
แขกเยอะเลยใช่ไหม
ก็ 100 กว่าคนนะคะ
โอ้
ต้องขอบคุณน้องกันค่ะน้องกันก็เป็น คนต้นคิดแล้วก็เตรียมงานเห็นบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วโทรหาทุกคนโทรหาพี่บอยโทรหาทุกคนด้วยตัวเองหมด
เออ เออ
เชิญทุกคนด้วยตัวเองแล้วก็ให้ทุกคน เงียบเก็บเป็นความลับ
เออ
จนถึงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นคนเป็น organize เองทั้งหมดคนเดียวเลย
เองทั้งหมดโทรเข้าไปคุยกับพี่บอยว่าจะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้าสู่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะก็ไม่เคย
อีก 5 นาทีหนังจะฉายแล้วนะคะ
จริงๆปกติไม่ได้จัดงานวันเกิดกันเลยก็จะไปกินข้าวบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดช่วงไหนทำงานอยู่กองถ่ายอะไรก็เราก็อยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ยไม่เคยแบบ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าสู่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ อีก 5 นาที ภาพยนตร์นาคบันจะเริ่มฉายแล้วนะคะเป็นรอบกาล่าปฐมฤกษ์รอบแรกค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนี้แต่ว่า คือ เท่าที่ทราบคือน้องกันก็บอกว่าแม่ 60แล้วก็เลยบอกเนี่ยเขาก็เลยรู้กันทั้งบาร์เลยค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
ไปไหนก็อู้แซยิดแล้วเหรอคะ
เออประกาศอายุแม่หมด
ที่โรง
แล้วก็บอกไม่
เออ
สยามภาวลัยค่ะ
เป็นไรก็เขาบอกก็อยากให้แม่แบบ
เรียนเชิญคุณชุดาภาคุณปู่ปริศนา
มีอะไรหน่อยอะไรเงี้ยมันแบบว่ามันเป็นแบบเลขที่ด
คุณนกใจสิน
สีสัน
ีอะไรเงี้ยค่ะ
คุณ บุญริศเชิญเดินนำมาเลยนะคะ
มันมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรสุดในงานนี้พี่นกขา
โอ้จริงๆหลายจุดเลยตั้งแต่สิ่งที่เขาหลอกเราไปจนถึงที่งานแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรแบบเยอะแยะไปหมดแล้วหันไปเจอคนแบบเป็นร้อยอ่ะแล้วแบบ
เออ เออ
หลายๆคนคือแบบไม่ได้เจอตั้งนานแล้วพี่ๆผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเสร็จก็
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าสู่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
พี่นกชายอ่ะไปตามอาแจ๊สมาได้แจ๊สสยามซึ่งเป็นผู้กำกับคนแรกที่นกทำงานด้วย
ที่สยามภาวลัยค่ะ
เห็นนกแต่อายุ15อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งได้เจอแกอะไรเงี้ย
คุณศรีเลียนา
ก็เซอร์ไพรส์แล้วแล้วก็
เชิญเลยค่ะ
หลายๆคนพี่ๆหลายๆคนที่ตั้งแต่เข้าวงการโดยเฉพาะแบบวงการแฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะก็เพิ่งได้เจอแล้วก็
คุณชุดาภาจันทเขตเชิญเลยค่ะ ผู้ปรึกษาภาพยนตร์เรื่องนาคบันนะคะ
น้องกันเซอร์ไพรส์ด้วยการร้องเพลงให้ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าร้องเพลงเพราะขนาดนี้
และผู้กำกับละครหมอหลวง
เออ
แบบตลกมากเลยแล้วทุกคนก็เซอร์ไพรส์ทั้งงานเพราะว่าเขาก็ไปแอบร้อง
คุณปูปริศนา สุดยอดผลิตภัณฑ์
เออ
ไปแอบเรียนกับครูแหม่มอยู่2 วัน
ของทางช่อง 3 เชิญเลยนะคะ
ค่ะ
ไปติวกันอยู่ 2คนมีครูแหม่มเท่านั้นที่รู้เรา
เดินนำมาเลยค่ะ คุณ
อ๋อ
ก็เอ๊ะครูแหม่มทำไมเกาะเวทีตลอดเลยครูแหม่มวันนี้มาดูใครอะไรก็ไม่พูดอะไรก็บอกฉันก็มาเซอร์ไพรส์เธอไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เขาก็อ๋อมาดูลูกดูหลานนี่เองเลยแล้วยืนหน้าเวทีแบบคอยแบบให้กำลังใจน้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วโชว์ของน้องกันนี่เป็นยังไง
ก็คือพอ มีแบบตัดเค้กอะไรกันแล้วก็จะมีแบบเชิญผู้ใหญ่ขึ้นมาแบบพูดมาคุยอะไรเงี้ยก็แบบพี่ๆที่แบบทำงานกับเรามาตลอดเวลาแบบ40
เออ
กว่าปีอะไรเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็ตบท้ายด้วยน้องกันร้องเพลงชีให้แล้วก็แบบว่า เราก็เซอร์ไพรส์ทุกคนก็เซอร์ไพรส์ทั้งงานว่าเฮ้ยผมน้องกันทำไมร้องเพราะอย่างนี้อะไรเงี้ยคุณบอยยังไม่รู้เลยคุณบอยว่า เฮ้ยทำไมร้องดีขนาดนี้ไม่เคยบอกผมอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์แบบสำคัญที่สุดแล้วค่ะ
เขา cover เป็นใครวันนั้นค่ะพี่นก
อะไรคะ
เป็นแม่เองเป็นใครที่เขา cover เป็นใครที่เขาแต่งเต็มขนาดนั้น
หมายถึง
น้องน้องน้องกันนะ
น้องกันแต่งไม่ได้แต่งอะไรนี่หมายถึงว่าเขาร้องเพลง
แล้วเพลงอย่างเดียว
เขาร้องเพลง
อะไร
<laughs>
เอา
<laughs>
แล้วคือได้สไตล์คุณพ่อหรือสไตล์คุณแม่คะเพราะว่าเป็น ศิลปิน
ไม่ก็คือแบบว่าเราไม่เคยเห็นว่าเขาแบบมีความสามารถทางด้านนี้เลยคือเขาก็โอเคเขาก็เรียนทางนี้มาเขาก็ทำงานหรืออะไรก็ไม่เคยเห็นว่าเขาร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเขาก็ร้องเพลงทั้งเพลงแบบว่าเป็นร้องเพลงฝรั่งด้วยอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยแบบเฮ้ยร้องดีด้วยอะร้องได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบตื่นเต้นแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นก็ถือว่าเป็นของขวัญ
นี่เลย
ที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วในงานเลยค่ะ
ผลักดันเลยไหมคะ
สำหรับเราและแขกด้วย
ผลักดันเลยไหมคะทั้งพี่บอยทั้งคุณแหม่มทั้งคนชม
<laughs> ก็บอกพี่บอยคะก็ฝากเนื้อฝากตัวให้
เออ
เลี้ยงแม่ด้วยนะคะ
มารับไม้ต่อคุณแม่ไปเลย
<laughs> ค่ะ
เออพี่โนตแต่ว่าตอนนี้ทุกวันนี้คือออกงานมีแฟนคลับรุ่นเด็ก
เมื่อกี้เรา
วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยพี่นกยัง
ค่ะ
เออ
จริงๆก็เห็นเขามาตั้งนานแล้วนะคะเขาก็เติบโตมาเรื่อยๆแต่ก็ ไม่เห็นเปลี่ยนเลยก็ยังบอกว่าเอ๊ะแบบ
เออ
คือมันดูเด็กปกติมากทั้งๆที่แบบว่าโอเคตั้งเห็นตั้งแต่เรียนหนังสือจนตอนนี้จบปริญญาโทก็มีทำงานกันแบบว่ามีงานมีการอย่างดีแต่แบบทุกคนก็ยังดูเด็กเหมือนเดิมก็แปลกใจเหมือนกัน
เออ
พี่นกรู้สึกไงที่ทุกวันนี้แฟนคลับก็ยังแบบเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมแบบมาให้กำลังใจเราตลอด
ก็ขอบคุณค่ะ ก็มีอยู่เท่านี้แหละค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้ลดลงแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเพิ่มขึ้นมากมายจนน่าตกใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักด้วยคือแบบว่า
อืม
ให้เกียรติดูแลเราแล้วก็แบบเคารพซึ่งกันและกันมากจริงๆแล้วเขาก็มีเซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์นกก่อนที่น้องกันจะจัดงานด้วยเขาก็แบบว่าจัด
เออ ก่อนวันเกิด
exhibition ให้นกรวบรวมผลงานอะไรพวกนี้ค่ะขอโทษค่ะก็แบบว่าจัดแล้วก็ให้พี่นกไปดูอะไรเงี้ยนั่นก็แบบว่าตื้นตันแล้วว่าเขาแบบเขาดูแลเราจริงๆเขาเก็บผลงานอะไรให้เราแบบเยอะกว่าที่เรามีอีกด้วยซ้ำไปค่ะ
มีเป็นบ้านแฟนคลับอะไรอย่างนี้เลยไหมครับพี่นก
มีป้ายไฟด้วย
ใช่ก็มีเนี่ยอยู่นี่
เก็บไปค่ะเก็บไป
เออ
เพิ่งเก็บค่ะก็เนี่ยเขามีชมรมของเขาแหละ
เออ เออเรียกด้อม
<laughs> เขาจะมีกลุ่ม
เรียกว่าด้อมเรียกว่าด้อม
เรียกด้อม
ใช่แบบ
ชมรม
ด้อม
รู้ทุกอย่างรู้เยอะกว่าเราอีกอ่ะ
เออเห็นว่ามีแบบว่าเวลาไปออกงานรถฟูทรัคอะไรอย่างงี้ก็มาด้วย
เออ
ใช่ใช่ก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเวลาแบบว่าพี่นกแบบอยากกินอะไรแล้วซื้อไม่เป็นอะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นหยอด
โอ้มี support ด้วย เออ
ไอ้นี้ทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้กิน
เด็กเด็กสุด gen เด็กสุดเลยที่มาเป็นแฟนคลับเรากี่ขวบครับ
<laughs> กี่ขวบมีไหม เด็กสุดเท่าไหร่อ่ะก็น่าจะ 10 กว่า
นี่หัวหน้าด้อมปะคะ
12 13แต่ว่าก็บางทีอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ได้มาอะไรเงี้ยเขาก็จะฝากกันมาบ้างหรือว่าถ้าเกิดแบบงานสำคัญอะไรจริงๆเขาก็จะรวบรวม
อ๋อเออ
เด็กเด็กอย่างนี้เขาติดตามผลงานเราจาก
ตัวกันมา ก็จากละครเนาะจากละครก่อนนะคะมากกว่าแล้วก็ละครเวทีใช่ค่ะแล้วก็ติดตามมาเรื่อย
ละครอย่างนี้
เออ
ๆน่าจะพี่ๆเขาก็สืบทอด คลายตะขาบกันไป
คุณพ่อคุณแม่เนาะ
ไปตะขาบรุ่นต่อรุ่น
ใช่ใช่
คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังอย่างนี้ป่ะ
เออ
อะไรอย่างนั้น
อ่าโอเคขอบคุณค่ะพี่นก
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ